พูดคุยเรื่องทั่วไป นะครับ
ในในส่วนของเราคือได้ได้ไหมคะ
เอ่อยังไม่ยังยังไม่ทราบเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรก็ขอให้เอ่อได้ผ่านพ้นพิธีที่จะรับบรมรับ
คือแต่ว่ามีการมีการคุยกันไว้เบื้องต้นแล้ว
บรมราชโองการก่อน เอ่อ ตามข่าวอย่างนั้นนะฮะ
ก็ก็คือยังไงก็ต้องมีแน่นอน
บอกจำนวนได้ไหม จำนวนเก้าอี้
เอ่อ ผมผมคิดว่าเอ่อแล้วแต่ท่านนายกครับ ที่ที่จะ
อันนี้จะไม่เป็นปัญหากับทางพรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหมคะ
เอ่อที่จริงทั้งสามท่านได้มีคำแถลงชัดเจนแล้วตั้งแต่เบื้องต้นนะครับทั้งสามท่านว่ามีเหตุผลอย่างไร ในการที่จะ มาสนับสนุนท่านอนุทินให้เป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งก่อนที่จะลงมติในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ได้กราบเรียนกับพี่น้องประชาชน เรียบร้อยแล้วนะครับถึงเหตุผลสี่ข้อ นะครับตามที่ได้แถลงไว้ครับ
ก็คือยังไงก็ถ้าเกิดว่าจะสนับสนุนรัฐบาลก็คือมีแค่สามเสียงนี้ ในส่วนของของส่วนอื่นก็แล้วแต่
ครับ ส่วนอื่นก็ก็ผมไม่มั่นใจว่ามีใครบ้างแต่ว่าทั้งสามท่านเนี่ยก็ได้พูดจากันชัดเจนตามที่ได้กราบเรียนกับพี่น้องประชาชนไปแล้วถึงเหตุผลที่ลงมติ สนับสนุนท่านอนุทินให้เป็นนายกรัฐมนตรีครับ
แต่ทางพรรคเขาจะมีบทลงโทษอะไร
ทั้งสามท่านยืนยันว่าเรื่องการลงคะแนนเนี่ยเป็นเอกสิทธิ์ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเรื่องเอกสิทธิ์เนี่ย โดยหลักเนี่ยรัฐธรรมนูญย่อมอยู่เหนือข้อบังคับอยู่แล้วครับ
อย่างนี้เรามีโอกาสในอนาคตที่จะดึงในส่วนของที่เหลือมามาสนับสนุนรัฐบาลเพิ่มเติมไหมคะ
เอ่ออันนี้ ผมคิดว่าเป็นเรื่องอนาคตที่ผมพูดไม่ได้ครับเป็นเรื่องอนาคตครับ
แต่กังวลกันเรื่องของในพรรคด้วยไหมคะเรื่องความขัดแย้งกันในพรรคเองเนี่ย
เอ่อผมคิดว่าก็ <coughs> ก็ ในพรรคก็ต้องไปพูดคุยกัน นะครับต้องไปพูดคุยกันซึ่งผมคิดว่าหลายฝ่ายก็ทราบอยู่แล้วว่าในพรรคมีปัญหาอะไรนะครับ
ตรงคนที่มานั่งรัฐมนตรีที่จะเป็นคนนอกหรือว่าเป็น
เอ่อยังไม่ได้คุยเรื่องเรื่องชื่อเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรอรอให้เป็นไปตามขั้นตอนก่อน ในขณะนี้ครับ
ย้ำเหตุผลของการมาสนับสนุนคุณอนุทินอย่างจริงจัง
ผมคิดว่าเหตุผลสี่ประการที่สาม ทั้งสามท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งท่านสรรเพชญ บุญญามณี ท่านสมยศไพรด้วงและก็ท่านราชิตสุดพุ่มเนี่ยได้แถลงไว้กับพี่น้องประชาชนนะครับผมคิดว่าเหตุผลสี่ สี่ประการนั้นเนี่ยเป็นเหตุผลที่มีความชัดเจนอยู่ในตัวแล้วนะครับว่า ด้วยเหตุผลอะไรที่ได้ตัดสินใจมาสนับสนุน ท่านอนุทินให้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ไม่ได้ตัดสินใจเอาในวันสุดท้ายได้ตัดสินใจมาก่อนหน้านี้แล้วครับ
คุยกันมาหนักขนาดไหนอะคะ
เอ่อก็ก็ก่อนหน้านี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับพี่ครับ
ครับขอบคุณครับ